สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว พ.ส.ม. ทุกคน วันนี้รายการเช้านี้ที่ พ.ส.ม. ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 รายการแรกขอเชิญพบกับรายการ Around the World ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงณัฐพัฒน์ เผื่อนศรีเมือง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/6 วันนี้รายการ Around the World ขอเสนอโคลอสเซียมค่ะ โคลอสเซียมคือสนามกีฬากลางแจ้งขนาดใหญ่ในยุคสมัยโรมัน ที่มีเส้นรอบวงกว้างถึง 527 เมตร มีความสูง 75 เมตร และจุคนได้มากกว่าถึง 50,000 คน ความยิ่งใหญ่นี้ทำให้โคลอสเซียมได้รับรองให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก อีกทั้งยังเป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยือนถึงปีละ 7 ล้านคน สำหรับวันนี้รายการ Around the World ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
น้องๆ ก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับรายการ Around the World ไปแล้วนะครับ รายการต่อไปขอเชิญพบกับรายการ English Today ครับ
Hello, my name is Cyril Ashe Sasabut, but you can call me Ashe from short. I am from grade 6/6.
Hello, my name is Kanruthai Jaranwarawong, but you can call me Katun for short. I am in grade 6/6. สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงกันฤทัยจรันวรวงศ์ชื่อเล่นชื่อพี่การ์ตูนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/6ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงไซเรียลอาชิสาสิบุตร ชื่อเล่นชื่อพี่อาเช่ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/6ค่ะ
วันนี้รายการ English Today ขอเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดสถานที่ค่ะ
Park พูดอีกครั้งนะคะ Park แปลว่าสวนสาธารณะ Hospital พูดอีกครั้งนะคะ Hospital แปลว่าโรงพยาบาล Restaurant พูดอีกครั้งนะคะ Restaurant แปลว่าร้านอาหาร School พูดอีกครั้งนะคะ School แปลว่าโรงเรียนค่ะ
Museum พูดอีกครั้งนะคะ Museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์ค่ะ Stadium พูดอีกครั้งนะคะ Stadium แปลว่าสนามกีฬาค่ะ Cinema พูดอีกครั้งนะคะ Cinema แปลว่าโรงภาพยนตร์ค่ะ Airport พูดอีกครั้งนะคะ Airport แปลว่าสนามบินค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
น้องน้องก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับรายการ English Today ไปแล้วนะครับ รายการต่อไปขอเชิญพบกับรายการข่าวสารกีฬาประจำวันครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงชนิชาบุตรศรีพลอย ชื่อเล่นชื่อใบข้าว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/5 วันนี้รายการข่าวสารประจำวัน ขอเสนอ
ตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ
อันดับที่ 1 ลิเวอร์พูล แข่ง 24 ชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ 1 แต้ม 57 ค่ะ 2. อาร์เซนอล แข่ง 24 ชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ 2 แต้ม 50 ค่ะ 3. ฟอเรสต์ แข่ง 24 ชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 5 แต้ม 47 ค่ะ 4. เชลซี แข่ง 24 ชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 5 แต้ม 43 ค่ะ 5. แมนซิตี้ แข่ง 24 ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 7 แต้ม 41 ค่ะ
อันดับที่ 6 นิวคาสเซิล แข่ง 24 ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 7 แต้ม 41 ครับ อันดับที่ 7 บอร์นมัธ แข่ง 24 ชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 6 แต้ม 40 ครับ อันดับที่ 8 แอสตันวิลล่า แข่ง 24 ชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 7 แต้ม 37 ครับ อันดับที่ 9 ฟูลัม แข่ง 24 ชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 6 แต้ม 36 ครับ อันดับที่ 10 ไบรตัน แข่ง 24 ชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ 6 ครับ แต้ม 34 สำหรับวันนี้รายการข่าวสารประจำวันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับรายการข่าวสารกีฬาประจำวันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้รายการเช้านี้ที่พสมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ